มีไซส์แล้วเนี่ย อื้อหือโตเว้ย
ไม้เดียวครับไม้เดียวตูมเลยครับ ไม้เดียวตูมครับนู่นครับคนตกครับ อันนี้กระโดดลงมาครับ
อือหือแรงแรงกัน
อันนี้กระโดดลงมาครับนี่นี่ครับช้อนครับไปช้อนช้อนเก็บครับ นี่ครับ
หมายหางเรือ
ออกมาแล้ว
มีตะข่ายมีอะไรนี่นะทุ่นใช่ตะข่ายแล้ววะ
ทุนอันนี้ทุนตะไคร่
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
นู่นเข้าไปข้างหน้าป่ะ
ฮะ
เข้าข้างหน้าหรือถอย
แล้วแต่มึงอ่ะเอาไปกลางน้ำเนี่ย
ถอยออกมาทางน้ำยกหัวมันขึ้นมา ยกหัวมันขึ้นมา เออยกหัวมันขึ้นออกมางี้ออกมางี้ นะครับ หัวหน้าหัวหน้าปลากัวครับ
พอพอแล้วครับช้อนเถอะ เดี๋ยวไม่